สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้าวันเสาร์นะครับเปิดประตูบ้านออกมาก็เจอของกินนะครับ วันนี้ดอกเพการ่วงเหมือนเดิมนะครับ ร่วงเยอะเลยครับวันนี้ นะครับ ดอกเพการ่วงเยอะเลยลูกเล็กๆก็ร่วงนะครับ เล็กๆแบบนี้นะฮะ กินดิบ แช่ตู้เย็นดิบนะครับ อันนี้ก็เอาไปลวกนะครับ ลวกกินกับน้ำพริกนะครับ พอดี ผมได้ที่เป็นลูกนะครับ ด้านบนนะครับ ขึ้นไปเด็ดเอาได้2ลูกนะครับ มี2ต้นใหญ่นะครับอยู่ข้างบ้านก็ ทำไมดอกมันออกทุกวันผมก็งงร่วงแบบนี้ทุกวันนะครับประมาณนี้ทุกวันเลย นะครับดอกนี่ทุกวันลูกเล็กๆแบบนี้คือมันออกเป็นช่อใหญ่นะครับแล้วก็ร่วงลงมานะครับ อันไหนที่ไม่ร่วงก็โตแบบนี้เราก็ปีนขึ้นไปเก็บเอา นะครับ เมื่อวานนี้ไปตลาดนะครับเห็น watercress แบบนี้นะครับ เขาเด็ดใส่ถุงขายถุงละ25 บาทนะครับ ของผมเต็มบ้านเลยครับ มีแต่ watercress มีแต่ watercress watercress เต็มบ้านเลยครับ ถุงละ25 บาทเขาขายนะครับ แปะตำปึงยอดนี้งามแล้วครับ มาดูอัปเดตต้นหอมที่อยู่ในครัวนะครับ ต้นหอมที่อยู่ในครัว เอามาปลูกไว้เป็นไงครับงามแล้วครับ พร้อมกินแล้วครับ นะครับ <coughs> ต้นหอมต้นกระเทียมอยู่ในครัวนะครับเอามาปลูกไว้นะครับ ได้กินนะครับ watercress นะครับ แปะตำปึงนี่โดนฝนนะครับงามมากเลย นะครับ พริกอันไหนแดงแล้วก็เก็บนะครับ เขียวๆก็มีนะครับ เขียวๆอย่างนี้ก็ชอบกินดิบนะครับ กินดิบๆไม่เผ็ดนะครับ ไม่เผ็ด ตื่นเช้ามานี่ก็ได้เด็ดกินนะครับได้เด็ดกิน นะครับมีให้กิน นะครับ watercress นี่สลัดนะครับ ทำสลัด ตะไคร้นะครับ ว่านไฟนี่งามแล้วนะ กล้วยในกระถางเริ่มงามแล้วนะครับ ต้นทูนเนี่ยมันแตกหน่อออกมานะครับ แตกหน่อออกมาผมก็แยกลงมาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ ก็เริ่มงามแล้วกะเพราโดนแดด งามแล้วนะครับ อันนี้มันแน่นแล้วนะครับ ว่าเป็นปุ๋ยของตะไคร้ มันแน่นมันแตกออกนะครับ ขิงมะละกอนี่งามมากแล้วเจอฝนนะครับ ขิงนะครับ ออกดอกอีกแล้วพริก พริกออกดอกอีกแล้ว ครับ ผักปังนี่ไม่ได้เก็บไปกินเลยครับผักปัง งามๆ <coughs> ข่าแตกออกอีกแล้วครับ แตกออกมาอีกแล้วนะครับ ก็เช้าๆนะครับก็จะมีผู้ช่วย มาช่วยเก็บผักนะครับ นี่นะครับ ตัวยุ่งมาช่วยเก็บผัก เมียวมานี่ลูกเมียวมานี่ เมียว นี่ลูกมานะครับ เก็บผัก อันนี้ก็ต้นทูนนะครับแยกออกมา ใส่กระถางไว้นะครับ อันนี้ก็ต้นยังเล็กอยู่นะครับใส่กระถางไว้ บอระเพ็ดนะครับ แปะตามปึงนะฮะก็มีแมงมากินแล้วอันนี้เด็ดออกมาชำไว้ อันนี้คือผมชำไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ชำไว้ติดแล้วครับ ผมเด็ดจากตรงนี้ เด็ดออกแล้วก็มาเสียบตรงนี้ติดเลยครับ แต่มีตัวเจ้าตัวนี้แหละครับ นะครับ เจ้าตัวนี้แหละที่จะมากิน นี่ไงฮะ กัดกินเลยนะครับ เพราะนั้นก็ต้อง เอาไปทิ้งนะครับ เอาไปทิ้งให้ไกลซะหน่อย ครับป้ายนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะมากินแบบนี้นะครับแหว่ง กัดเป็นต้นเหลือแต่โคน กินอย่างนี้หายไปเลยครับ นี่ หอยทากกินหมด หอยทากมากินหมด ครับ ก็เก็บทิ้ง นะครับ ก็เดินดูนิดนึงนะครับ อันไหนก็เก็บ หอยทากทิ้งนะครับ ยอดบริเพชรนี่เลื้อยตามต้นไม้นะครับ เลื้อย ไปทั่วเลยนะครับ งามมากนะครับ เอาไปต้มนะครับ กิ่งขนาดนี้นะครับ ต้มกินน้ำนะครับ เป็นยานะครับ นี่ขา ก็กำลังงามแปะตำปึงฮะ เดี๋ยวเด็ดไปชำต่อนะครับ ถ้าไม่ได้กินก็เด็ดไปชำนะครับ โอเคครับ อัปเดตสวนข้างบ้านนะครับ วันนี้นะครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณมากๆครับ